มาเมื่อวาน ยางชุมแล้วก็มานี่
เอานึกว่ามาก่อนหน้านี้
อ๋อครับมาเมื่อคืน
มาเมื่อคืนเหมือนกัน โอ้จ้าจ้า เจอน้องสาวอยู่เมื่อกี้เดินสวนกันอยู่
อ๋อ
จ้ะ น้องสาวนะไม่ใช่แฟนน้องสาว <laughs> ขอสักขวดน้ำเปล่า ขอบคุณนะ ไม่เอาน้ำเย็น ไปค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวโชตดูคลิปให้อยู่นะคะ บ่าวโชตเก่งแล้วนะคะ ครูลีดูคลิปให้อยู่นะคะ เมื่อเช้านี้ ถึงได้รู้ว่า อันฮักหอมอีหลา
ฮะ
<laughs> บอกอย่าถิ่มอย่าป้าเบิ่งแย่งกันไป
อ่าครับก็ซอยๆกันเบิ่งแยงไปอยู่นำกันจั่งซี้ล่ะ
เนาะ ซอยกันซอยกันเบิง คนลูกเนาะ
อา
ฮะเนี่ย บ่ต้องให้กินก็อิ่มมาบ้านจักเป็นหยังให้ย่างเลาะก็มีแฮงแล้ว
อืม แต่ว่าคันว่าเว้าถึงว่า
<laughs> กินข้าวแล้วบ่
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ให้ขาดดอกทางแม่หน่อย
แม่น แต่คิดว่า มีแต่ไปหน้าบ่ถึงบ่ตกบ่หยังดอกเพราะว่าน้องเพิ่นเสมอต้นเสมอปลาย เนาะ
อยู่จั่งซี้มันก็อุ้มชู
พอโชติว่าจั่งใด
ก็ ไปจั่งซี้ล่ะครับ ไป คันว่าบ่ได้ก้าวกระโดดแต่ก็บ่ได้ต่ำกว่านั้นบ่ได้ตกต่ำกว่านั้นไปเรื่อยเรื่อย
เดี๋ยวครูลีลงคลิปเดี๋ยวสิสอนให้ฟังว่ามื้อคืนถูกอีหยังแหน่หนักแฮงแต่ครูลีก็บ่สนใจ
ฮะ บ่
เดินหน้าอย่างเดียว เพราะว่ามัน
ก็มีครับ บางคนก็เป็นคอมเมนต์
บ่แม่นคอมเมนต์มันเข้ามาแล้วก็มาไอ้นั่นอยู่ในห้องในช่องนะก็เลยบอกว่า
กวนบ่ กวนบ่
Facebook ไลฟ์สดแหละ
อ๋อ คอมเมนต์กวนบ่
บ่ได้ไลฟ์โดนดอกค่ะ
ถ้าคอมเมนต์
บัดนี้ก็เว้าหลายความแต่เราบ่ตอบนะเราก็เฉย
กวนก็เอาคำของอีหล่าไป
บ่แม่น
บอก
ก็เลยว่าขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาทักทายเอาแค่นั้นพอ
เพิ่นก็เป็น FC เรานั่นแหละ
แม่น
ติดตามเราอยู่ตลอด
คนฮักก็มีเนาะ
ถ้าเพิ่นบ่ติดตาม คันว่าก็ติติงก็ถือว่าดี แต่ว่า เราสิเก็บมาคิดเก็บมาใส่ใจ ให้มันเป็นทุกข์บ่อีกอย่างหนึ่ง
แม่น
เราถือว่าเราเก็บไว้พัฒนาเจ้าของ
อืม
ถ้าอันใดที่มันบ่แม่นความจริงเราก็ บ่ต้องไปสนใจ
แม่น
นั่นล่ะก็มันก็อยู่ได้
แม่น
สำหรับดราม่าหลายหลายเรื่อง
แม่นพอดีสำหรับช่องครูลี่ก็
ที่ว่า อ่า
เรียบง่ายได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
บ่ เรานำเสน
<laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อเพื่อที่ว่าให้ FC ผู้ที่เพิ่นติดตาม
ค่ะ
ผู้ที่เพิ่น
ได้รู้ความเคลื่อนไหวเนาะ
อันนี้ ได้เห็นได้หยังหั้นนะ
จ้ะ
แต่ว่าถามว่า ช่องมันก็มีหลายช่องเนาะให้เลือกติดตามเนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากัน
แม่นแม่นค่ะ
ในหลายมุมในหลายบริบทในหลายหม้องในหลายหยังก็แล้วแต่ก็ตามที่ผู้เบิ่งเพิ่นอันนี้เลย
เพราะ แม่น
ผู้เบิ่งเพิ่นอยากเบิ่งเลย
แม่น
อย่างเช่น เกาะติดตลอดก็มีช่องของแม่เนาะ
ฮะ
หน้างานก็มีช่องครูลีช่อง JO2 ช่องหยังหลายหลายช่อง
จ้ะ JO1 JO2 ที่ยังเหลืออยู่นี่ แหละค่ะ
JO1 JO2 ก็เลือกเบิ่งกันครับ
เพราะว่าเฮาก็เอาสิ่งดีๆมอบให้แล้วเพราะว่าเฮามีความภาคภูมิใจ
มันเพิ่น
อืม
ว่าอยากให้เห็นอยากให้เนาะ
จ้ะ
ถ้าเว้าถึงเรื่อง อิหยังก็ อันนี้มันก็บ่ปานใดเนาะ
แม่นแต่ว่าเรื่องที่เฮาศรัทธาเฮาเชื่อของเฮา
เอา เอาเป็นว่า
เนาะ
ผู้มักเบิ่งก็
เบิ่งไป
เบิ่งไป
แม่น
ผู้บ่มักเบิ่งก็
ก็ไปเลื่อนผ่าน
เลื่อน ผ่านส่ำนั้นล่ะ แต่ก็อย่า
จ้ะ
คันเป็นไปได้ก็บ่ต้องไปเว้าไปว่ากัน เพราะว่าซุมื้อนี้คันมันคำเว้าได้
ให้มันมีพลังบวกเนาะ
พลังบวกหนึ่งแหละแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือบางคำบางถ้อยคำน่ะถ้ามันเข้ากฎหมายเข้าข้อกฎหมายมาแล้ว
จ้ะ แม่น
เขาเอาเรื่องอาจจะบ่แม่นช่องครูลีก็ได้อาจจะเป็นช่องอื่นก็ได้
อืม จ้ะ
ถ้าเขาเอาเรื่องมาปุ๊บมันเป็นข้อกฎหมายแล้ว มันสิยากเพราะฉะนั้นคือเราเวลาเราสิ
อืม เราบ่ต้องโต้ตอบเราขอบคุณอย่างเดียวเนาะ
เราน่ะบ่ต้องโต้ตอบแต่คนที่เขาโต้กลับมานี่ ก็ ตามดุลพินิจเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่มักก็คือก็เลื่อนผ่านเนาะเอาส่ำนั้นล่ะเนาะ
จ้ะ ให้เลื่อนผ่าน แม่นค่ะ
ครับเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนอาบน้ำล้างหน้า
จ้ะเราสิไปไสไปอาบน้ำ
ฮะ อาบน้ำล้างหน้าอาบไปแล้วล่ะรอบหนึ่งแต่ว่า เหี่ยวอะก็เลยไปอาบอีก
สิไปอาบรอบใหม่อีกอาบแล้วมื้อแลงอาบอีกบ่
มื้อนี้อาบรอบที่สาม
เออบ่ถ้าแม่นอาบตอนนี้เป็นรอบที่สามแต่ว่าบ่ทันถึง3 ทุ่มอาบน้ำได้
บ่แต่ว่า ช่วงดึกสิหนาว
อ๋ออากาศมันจะเย็นค่ะ
เย็น
จ้ะ
แต่มันก็บ่เย็นแรงหรอก
จ้ะ
ไปอาบสามคนอยู่เรือน
ครูลี่บ่ขอหยังดอกขอให้แต่แข็งแรงพอสุขภาพดีๆสิได้พอมีโอกาสได้ตามกลับไปเหมือนคายอ้อนั่นแหละ
นำกันไป
จนจบ <laughs> คือมันเป็นจังหวะที่เราไปอยู่กรุงเทพ
กันก็
ที่ว่าทำไมไปเห็นที่โน่นที่นี่นั่นคือไปอยู่บ้านกรุงเทพเนี่ยนั่นเออบ่ได้อยู่บ้าน
อ๋อ
ดีใจเด้นั่นได้นำแนวนั้นความสุขก็ยัง
ความสุขได้นำได้
แม่น
มันต้องสัมผัสเองเนาะบางคนเนาะ
จ้ะ พ่อบ้านนั่นจนเพิ่นซึมซับไปนำอันส่วนจั่งซี้ก็ไวแท้เดะแต่ก่อนนี่ก็อีดๆออดๆเพิ่นเห็นเรามีความสุขนะ
ก็บ่ได้ว่ากันดอก มา หลายผู้หลายคนนะก็
จ้ะ
มาญ้อน เพิ่นลางานมาก็มี
แม่น
ลางานมาก็มีมาแต่ไกลก็มี
พ่อพังงาก็ยังติดต่อมาอยู่เดะ
บาง คือ
สองคนผัวเมียนั่น
บ่ได้ว่าซั้นดอกพี่น้องก็มันอยู่ที่ความรักความอันนี้เนาะความรักความแพง
อืม แม่นแม่นค่ะ
เดินทางมาหากัน
แต่แม่นมันไกลเนาะ
มาแล้วก็ เดินทางก็เมื่อยอยู่ดอกแต่ว่ามาฮอดแล้วก็ มีความสุขแม่นบ่
จ้ะ
มีความสุขได้มาฮอดได้มาเห็นมาพ้อคือว่านั่นล่ะ
อืม มันก็คล้ายๆว่าเติมเต็มที่เจ้าของขาดไปได้บางส่วนเนาะ
เออ เต็ม
เออ
เอ้า
ไป
อยู่กันไป
ไปสิไปอาบน้ำก็ไปไอไปไปไปขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนี่ก็เป็นพ่อฮักนะคะบ่าวโชติรัตนบุรีนี่คุรี่จำแม่นเลยบาดนี้
เออ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นมีบ่าวโชติหลายหลายคนผู้หนึงเป็นนักร้องผู้นี้เป็นอัน creator นะคะมีเพจด้วยใช่ไหมคะพ่อบ่าวโชตินี่มีไหม
เพจก็ชื่อเดียวกันล่ะครับ
เพจก็ชื่อนี้ใช่ไหมคะ แม่นชื่อนี่บ่คะ
บ่าวโชครัตนบุรีเพจจริงนี่
เพจจริงชื่อจริงเลยบ่คะ
เพจจริงมีคำว่า
มีเพจหรือว่า Facebook คะ
Facebook เป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ
โอ้ภาษาอังกฤษ
โชคชัยสินแส
ภาษาอังกฤษว่าบ่าวโชตินั่นบ่
บ่ครับเป็นโชคชัยชื่อ
โอ้เป็นโชคชัยคนละชื่อ
พ่อไก่สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อไก่กินข้าวแล้วบ่
เอาจะน้ำ
เอา
มา
พูดเดหมู่เขาเจ้านั่งอยู่เอา ไปเติมข้าวกันนะคะ แต่ครูลีขออนุญาตเดินออกไป ไปเอาบรรยากาศบ้านหอบฝันนะคะ นี่มาทำสัญญาแล้วนะคะ จ้างต่อแล้วค่ะ โอ้สุดยอดเลย ดีใจนำเด้อ ดีใจนำเพิ่นมาจ้างอีกนะคะนี่ที่รับแขกนะคะสำหรับจ้างงาน นะ นี่บ้านหอบฝันเด้อพี่น้อง บ้านหอบฝันสวยๆเด้อค่ะ บ้านหอบฝันสวยๆดีๆงามๆบ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ3 ปีนะคะปลื้มใจค่ะปลื้มใจ ได้มาทุกมือก็สิดีใจเฮ้ <laughs> นี่คุณตา เอาไหมเอาน้ำไหม นี่ค่ะ
เก็บไว้ใช้
ใส่ในถุงให้แม่ นี่บ้านของน้องอุ๋งอิงนะคะน่ารัก คุรีมายามใดก็อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนปลื้มใจค่ะ มันเป็นความสุขนะคะเป็นความสุขในบั้นปลายชีวิตของเรา ได้ชื่นชมผลงานของลูกสาว เป็นหอดหลานสาวผุนละค่ะพี่น้องค่ะและนี่ก็เป็น ครูลีเคยได้มานะคะ พระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทางสาธุลูกมาอีกแล้วเด้อ ไอ้มีสุสวัสดีพ่อฮักสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมีดแล้วรอบนี้ ตายแล้ว
เห็นบ่คะนี่ก็มีแต่ FC แฟนคลับนะคะ กินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้วครับแม่
เออไปไปอาบน้ำอาบท่า <laughs> เออเพชรบ้านแพงโอ้ ได้สติกเกอร์งามแห้ง <laughs> เออนี่ค่ะ ไป เอาละค่ะพี่น้องคะให้ชมบ้านชมบริบทแล้วก็สิพาไปเบิงสถานที่ต่อไปเด้อขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านหอบฝันนะคะ ขอบคุณค่ะ